ดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะราคาเล้าๆนะคะแต่งซิ่งมาแต่พองามค่ะคันนี้นะคะจัดไปเลยค่ะในราคา 159,000 บาทราคานี้สนใจไปทดลองขับและยังสามารถเจรจาค่าน้ำมันกลับบ้านกันได้อีกนิดหน่อยนะคะ Toyota VIGO ปี 05 ค่ะเป็นรถบ้านแท้ซิ่งๆตัวสูงแท้นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีค่ะ เสียงเครื่องเล้าๆขับดีขับสบายเป็นรถเกียร์ธรรมดาคลัตช์ทองแดงขับสบายเลยนะคะโบ D-Max 3.0 แอร์เย็นค่ะของแต่งพอมีแต่งซิ่งมาพองามลักษณะเบื้องต้นตามรูปนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกท่านล้อแม็กเวล ภายในสวยค่ะ remap ใช้งานดีดึงดีเลยนะคะขับสนุกค่ะทุกท่านมีดิฟฟี่ 6 วัดบูธ1สีสวยประตูหุ้มคาร์บอนสีแจ้งลงเล่มแล้วนะคะพร้อมกับเครื่องเสียงค่ะ1ชุดนะคะลองไปไล่เอานะคะเครื่องเสียงเอกสารมีครบค่ะทุกท่านผู้ขายรับประกันการโอนให้นะคะ พิกัดดูรถได้แถวบางบัวทองค่ะซอยบ้านกล้วย เอกสารครบพร้อมโอนภาษีพรบปี 67 ราคา 159,000 บาทตัดสดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดสนใจถูกใจนะคะติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนัดหมายไปชมตัวจริงด้วยตนเองค่ะไปทดลองขับและตรวจสอบสภาพรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงนะคะแอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ